เรื่องนี้เกิดขึ้นประมาณสามปีก่อน คุณชัยเป็นคนต่างจังหวัด ย้ายเข้ามาอยู่ในกรุงเทพ ทำงานส่งของช่วงเวลากลางคืนเป็นประจำและชอบปั่นจักรยานไปไหนมาไหนตอนดึกๆ เพราะถนนโล่ง อากาศเย็นสบาย คืนนั้นเขาปั่นจักรยานกลับจากส่งของแถวฝั่งธน เส้นทางประจำที่ใช้ผ่านวัดเก่าแห่งหนึ่ง เป็นวัดเล็กๆ ตั้งอยู่ในซอยเปลี่ยว ไม่มีไฟถนน บรรยากาศเงียบสงัด จนได้ยินเสียงล้อจักรยานเสียดพื้นถนน ขณะกำลังปั่นผ่านหน้าวัด สายตาก็เหลือบไปเห็นผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่บนกำแพงวัด เธอใส่ชุดสีขาว ผมยาวปกหน้า เท้าห้อยต่องแต่งลงมาจากกำแพง ตอนแรกเขาก็ตกใจ คิดว่าเป็นคนบ้าหรือใครมานั่ง แต่พอมองดีๆ รู้สึกแปลก เพราะแถวนั้นไม่มีทางเดินขึ้นไปบนกำแพง เพราะมันสูงเกือบสองเมตร เขาชะลอจักรยานแล้วหันไปมองชัดๆ หญิงคนนั้นค่อยๆเงยหน้าขึ้น แต่ใบหน้าของเธอกลับ